ตลาด
เออร้านลูกจ้าน
อ้าว กีโปมก็มีแล้วเด้อครับ
เพื่อสิไปร้านดอกจานค่าน้ำมันห้าร้อยไปกลับ
กีโปม ว้า
อ่า
เอามาได้จังได๋เนาะกีโปมนี่เนาะ
เขามาแต่บ้านดงนางหวนคาม
เออกีโปมฟังเฮานี่ล่ะเนาะ
เออฟังเฮานี่ล่ะ
กีโปมฟังเฮาบ่บ่แม่นกีโปม
แต่ว่ามันได้ซ้ำนี่แหละ
อืม
แม่น แต่ว่ามันได้มาแน่นอน
กีโปมฟังเฮา กี
ของลาวเขาบ่ได้เอามาแนวนี้ดอกเขามาแบบไว้
กีโปมหิมของเนาะ
หิมของ
อืมแม่นแม่นได้ยินว่าอยู่ได้ยินว่าอยู่
บ้านดงนาเขาขุดจนบ่มีทางย่าง
เออ
มีแต่หลุมกี่หลอ เขามาลงกูคืนกูคืนได้
อืม
มันบ่แม่นว่าขุดแล้วก็แล้วไปได้อยู่ในคลอง
อ๋อมัน
มันบินมาเนาะ
มันบินมา
ยามมื้อคืนมันก็มาลงใหม่
อืม
ขุดจนบ่มีทางย่างเนาะมีแต่หลุมกี่หลอ
อืม
บ่แม่นว่าขุดแล้วแล้วไปคือในโคกบ้านเฮาได้ ขุดแล้วมือใหม่ลงอีกพึบๆอีก
มันก็ซ้ำแบบว่า แบบว่ามันอันนั้น
ลางเทื่อจะ ลางเทื่อจะบ่ได้ขุดเขาว่า
มันกบมันนี่ยาขาหยานะมันก็ลงไปอยู่
อ
บ่จักจักหนีหยั
แถวหิมโค้ง
ื
ง
หยังเออ
มสิแม่น
แต่บ้านเฮาบ่มีแตะกี้บ้านเฮาก็พอได้กิน
สิแม่นสิแม่น
มันบ่แม่นว่าขุดแล้วแล้วไปบ่แม่นขุดแล้วมันก็ลงอีกมือใหม่ลง
สิแม่น สิแม่นอยู่ดอกคันซั้นได้ยิน
พึบๆเลย
อยู่ในสวนไผ่เขาเจ้า
อัน เพราะว่าปีกายก็เคยถามเขาเจ้าอยู่ได้เขาเจ้าว่าบ่ได้เอามาแต่ฝั่งนั้นเดะอยู่ฝั่งเฮานี่ขุดเอาอยู่นำอัน
ทางนั้นก็มีแต่ว่าฟังเฮา
เออขุดเอาอยู่นำไอ้อัน
ฟังได้เนี่ย
นำฝั่งของนะนำน้ำทรายนำอันนั้น
ทางนั้นนั่นเขาสิส่งแบบต่อเขตส่งมิกไปฉันลาดนกจานที่มาลาดแป้งฉัน
อื ม
จักบาทเนี่ย
อืม
ถุงละแปดสิบครับ
แปดสิบจ้า
แปดสิบ
ถุงละแปดสิบ
จ้า
ห้าสิบตัวบ่ห้าสิบตัวแปดสิบบาท
ห้าสิบโล ร้อยเป็นร้อยหกสิบ
อืมห้าสิบตัวแปดสิบบาท เอา นี่นะครับกีโปมฝั่งไทยเด้อครับบ่แม่นฝั่งลาว
ลงหน้าปากล่า
คันว่าฝั่งลาวก็ต้องไปโขงเจียม
แมน
เออ
โขงเจียมมื้อวานนี่แตกวืนๆมา
มันสิละ
บ่
แม่น แต่ว่าว่านบ่หลายดอกเพราะว่าเขาเจ้าคาแต่ไปอั่น
จักบาท
ไปตักบาตร
อืม
เออ
อืม
วันศีล
วันศีล
ก็บ่ค่อยเก็บวันศีล
อืม อันนั้นมันอิหยังก่อน
มันเทียนมันนก
มัน นก
มันเทียนมันนกนี่ล่ะติ
จ้า
มันเทียนมันนก
อืม เฮ้อสุดก่อนมาขายเบ้าอยู่หั่นบ่
อ่าใครบอกอะไร
หวยตุนละได้เนาะปีกายหรือปีกายแล้วเนาะแรงแรงแรงบางแรงหรือว่าบางแรงนั่นวะบ่แม่นนะ
พี่ไก่ ไก่ บางแรงนี่แหละ
เออบางแรงนั่นล่ะ
อ่าใครบอกม่อนไม้ไผ่ก็ไป
อืม อืม แต่หากหากมันยังอยู่ได้ยังเอาไปไว้ยังอยู่ได้
อันนั้นแก่เบื่อเบื่อเฮ็ด
เออ
แก่พิษกรรม
อืม นั่นล่ะว่ามันมีประโยชน์เลยเอาเก็บไว้
คนกินแล้วก็เศร้า
แก้พิษกรรมแก้เบื่อเห็ดแล้วว่าอันหาก เบ้า อืม คักๆๆ
ถามหา
อืม ข้าวจี่ ข้าวจี่ฝั่งไทย บ่คือข้าวจี่ฝั่งลาว <chuckles>
แป๊บนึงค่ะท่านบ่เอาตัวนี้
เออ
แม่บ่ได้ใส่ไข่สิบบาท
อืมบ่ได้ใส่ไข่แล้วว่ะ มีทั้งใส่ไข่มีทั้งใส่บ่มีทั้งใส่มีทั้งบ่ใส่ อืม ข้าวกี้ข้าวปิ้ง
นี่ค่ะปิ้งสิบบาทใส่เกลือค่ะ
อืม อืม
ของโบราณเฮา
อืม
โอ้
อันนี้ข้าวกี้อันอันนั้นเขาเอิ้นข้าวหยังก่อน
ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งอันนี้ข้าวกี้ตัวนั้นข้าวเหนียวปิ้ง
ค่ะ
เออ เออขายในเด้อครับเราอะ เออ <laughs> เออ
บ่ได้รับหน้าหรอก
อืม
มีเล็บครบหรอก
ข้าวกี้เราก็ขายดีเว้ย
พ่อหนูแถมมันนึงเด้อแถมอยู่เด้อพ่อนี่
อืม
ครับ
อืม แถมอยู่เด้อเราวะ เราแถมให้พร้อม
แถมจ้ะแถม
<coughs>
แถมมาใจลูกค้า
อืม ลูกค้าจังสิมาอุดหนุนซอยเนาะ มีการแถมกันยังเอา เนี่ยครับเดี๋ยวผมพายางเบิงยางส้ม ในตลาดนัดบ้านกุดสมบูรณ์อำเภอศรีเมืองใหม่ นี่ครับ มื้อนี้คนก็ มีแน่อยู่เด้อครับบ่ถึงกับว่าหลวงหลายอันนี้กบครับ กบ เป็นถั่ว เป็นถั่วเป็นข้าวโพด โอ้ย มาเด้อมาเด้อแล้ววะบักหอย
หอยมักชะล
เออบักหอย
ถั่ว
บักหอยบักถั่ว มักอีหยังก่อนนี่
มักชะลโค มักชาวโรด
บักสับวรสบักสับวรส สับวรสอืมบักถั่วแล้วก็งามอยู่
มักนาว
อืมบักถั่วบักนาว โอ้ย บักนาวขายจังได๋ต้นนี้
บาท
สิบบาทโอ้
แม่นจ้ะ
ยามมันหลายเนาะ สิบบาท ถือหนัก หาบซี่ อืมเอา อืมบักขามหน่อย
กล้วยตานีซะมาโหด
ขายให้บักขามหน่อยอันนี้ เออ ดอกกระเจียวก็ยังมีอยู่เด้อครับดอกกระเจียว แต่ว่าดอกกระเจียว เอามากอกเศร้าแล้วว่า มากอกเศร้า
ห้าบาทจ้าจ้า
เออมากอกเศร้า
สามลูกใหญ่ๆจ้า
แซ่บได้แล้ววะ เออเออ เอาให้ย่างซะก่อนเด้อย่างซะก่อน โอ้ยเนาะ ดอกกระเจียวงามๆดอกกระเจียวปลูก นี่แหละครับ เพิ่นว่ามันหวานเพิ่นว่ามันบ่หืนเด้เพิ่นว่าดอกกระเจียวอันนี้แม่นอยู่บ่ มันหวานเพิ่นว่ามันหวานบ่ค่อยหืนคือดอกกระเจียวอันป่าดอกกระเจียวปลูก มีแต่หวานเพิ่นว่า เอ้าคันถ้าผู้ใดบ่ทันเคยกินก็ซื้อไปกินเบิ่งครับ ดอกกระเจียวปลูกนี่ เพิ่นว่าบ่หืนครับเพิ่นว่าบ่หืนหวาน
บ่คิวบ่หึ่นบ่ขม
เอ้ย เออต้นนี้จังขมแท้ <laughs> อันนี้จังขมแท้ครับอืม อันนี้ก็ขมอยู่บ่ขมได้เนาะ
ครับผม ขมบ่แห้งครับ
หวายเออหวาย
หวาย
อืม
เอาไปแกงไปออม
ครับมัดละห้า
หวายบ้านเฮาก็มีขายอยู่เนาะ
หวายบ้านนาบัวครับ
ตัดใจออกไปตีบเอา
หวายบ้านนาบัว
หวายบ้านนาบัวบ้านห้วยยางเรานี่ล่ะครับ
หน้าบัวหน้าบัวหัวย่างนั่นบ่
แม่นครับ
อืมมีอยู่เนาะนึกว่ามีแต่ฝั่งลาว
ทางออกไปบ้านมะไหก็สิเห็นโลดครับ
อืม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 
สวนหวายอยู่
โอ้ยก็บ่ลื่น
อืม
หั้นครับ
กันดอกตัวนี้แซ่บกว่า
หวายบ้านนาบัวตำบลห้วยย่างอำเภอโขงเจียม
นี่ก็ยา
โขงเจียมครับ
เป็นยา
แม่น ผมเคยไปถ่ายตลาดนัดแล้วบ้านนาบัวอยู่เทื่อหนึ่ง
บ้านนาบัวครับ
ตัวนี้ก็เป็นยา
อืม เออก็มีคือกันขายจังได๋ มัดเท่าใด
มัดน้อยห้าสิบบาท มัดใหญ่ร้อยหนึ่งครับ
อืมมัดน้อยมัดน้อยห้าสิบมัดใหญ่ร้อยแล้ววะ
นี่เพิ่นเอาเหรอ
อืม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 เอาคันถ้าผู้ใดมักขมครับ
ครับผม
ผู้ใดมักขมก็มาหาซื้อหาไปต้มไปแกงกินครับ
ครับผม เมีย เมียให้ปลูกครับ
สมหม้อก็ยังมีเด้อสมหม้อสมหม้อ นี่นะครับก็ส่วนมากก็เป็นตลาดนัดแบบบ้านๆเฮาเนี่ยนะครับ ของอยู่ของกินแบบบ้านๆ ถั่วดิน แม่นในอีหยังนี่
นี่เนาะ
บ่ต้มบ่ต้ม
ถั่ว
บ่ต้ม
โอ้ดอกบัว
แม่นี่นมฟังมัน
อืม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 
อันนั้นเห็ดเฟือง
อ๋อเห็ดเฟืองเห็ดเฟืองดอกน้อยๆแล้วแตงตีนแล้ว
ดอกตายตีบเพิ่น
อืมแล้วแตงตีนแล้วอืม
เจ็ดสิบบาท ก็ขีดแข็ง
อืมพอได้ก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาท
ตัวละร้อยสาว
อืม
ยังทำ
ขายยังแน่ละมื้อนี้
ขายใบกวดขายนี่ล่ะ
เออ
<laughs> เบิดแล้วล่ะเริ่มสิเบิดแล้วล่ะ
เออไม่กลัวอื ม
ใส่เงินอากาศหลายเทื่อดอกบ่
<laughs> โอ้ยก็ได้อยู่หั่นล่ะ
เออ
จักบาทละต้นนี้
ตัวนี้สามขั้นร้อยนี่
สามพันร้อยอืม
สามขั้นนี่ร้อยหนึ่ง
สามพัน
ตัวนั้นขั้นละห้าสิบ
อืม
อันหนึ่งแถมอันหนึ่งหยา
อืม
อันนั้นแถม
โอ้
อันหยานี่ก็มันดีคือกัน
โอ้อันนี้มันใหญ่
ตัวนี้มันได้หาเองที่ตัวนั้นมันได้ซื้อ
อืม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 
ตัวหาเองก็ขายถูกแน่
อืม
เอาของปีนี่เลยมันเหี่ยวลงเป็นจัง
อ่าเอาให้รอเพิ่นซะก่อนเด้อ
เออเออเนาะเนาะ
โอ้ยยังมีอยู่เนาะนี่เนาะ
ที่ก็หกตัวเหลือตัวเดียว
อืมแต่ว่าเขาเจ้าก็ถามหาอยู่
วางได้มันเสียบก็วางนี่ล่ะเสียบกว่าหมู่
อืม คันถ้าบ่มาจอบหาบ่ได้กินเด้นี่อืมสิมา
อาทิตย์ก่อนได้สองอาทิตย์นี้ได้หก
โอ้
วางนี่แซ่บกว่าหมู่
อืมบางเสียบกว่าหมู่แล้วว่าแม่นความลาว ส้มอันส้มอีหยังต้นนี้
งัวจะส้มงัวส้มหมู
ส้มงัว อันนั้นส้มหมูบ่
ครับแก้วบองข้าปลา
อืม
แกงสอนโอมเบี้ยไม้กินก็ยังกระแซบ
อืม อืม
สิบบาทนั่นกินก็ยังกระแซบ
โอ้สิบบาทกินหยังก็แซ่บ ผู้มัก เอาเอาหาย่างบ่ซะก่อนเด้อ เออ อ่าผักกะยา ยังมีอยู่เนาะผักกะยานี่งามพร้อมเทื่อนี่
มาเที่ยวมาถ่ายตั้งแต่พักกะยา
เทื่อนี่งามพร้อมเด้อโอ้ย
มายามได้ก็ได้พักกะยา
เออ ตายเดี๋ยวผักกะยามันของมันหาหายาก อยู่บ้านบ่มีกินแนวนี้ ของแปลก ผักกะยา อืม มายามใดมาถ่ายแต่ผักกะยาแต่ว่าคันใดเห็นแล้วก็ถ่ายปั๊บโลด
เอาใส่โหลดเจ้า
ผักกะยาผักกะยา นี่นะครับเป็นพวกพริกป่น พริกป่น หมก ถั่ว กำละเท่าไหร่นี่
สามความเศร้า
อุ้ย กำบักใหญ่ กำบักใหญ่บักใหญ่ขายถึกถึก
ขายตัวเอาเมื่อ
เออเอาว่ากินเบิดระวัง งามงาม ถั่วงามงาม ช่วงนี้ถั่วบ่ค่อยแพงเด้อครับ เพิ่นก็ขายค่อนข้างที่จะถูกอยู่
นี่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 หมากใหญ่
นี่นี่เราว่าหมากใหญ่เราว่าหมากอัน อู้ย ขนาดผู้ใดมักขมเนาะ
บ่ขม
บ่ขมบ่ต้น
บ่ขมได้นี่กินคือบักถั่วบักแตงนี่
ห้วยคือว่าจังซั่นเนาะ
เออไปเผาแห้งอ่อนแซ่บบ่บ่มีขมคันได้ซื้อแล้วติดใจพุทธาสินำมาเลยหมอกที่ไม่
อืม อืม หมากหลุมหมากใหญ่พร้อมเนาะอู้ย ขายจังได๋ล่ะขายจังได๋
สิบบาทสิบบาท
สิบบาท
เอาไปลองเบิ่งโลดคัน้ติดใจน่ะมาเบิ่งโลดหม่องนี้มีไผขายดอกบ่มีพันธุ์นี่ขายอีกซ้ำ
โอ ย เอาเอา เอาเอาเดี๋ยวจังสิย่างมาซื้อซอยดอกให้ย่างสักคนจักแป๊บนึง
สิบบาทราคากบห้าสิบค่ะซื้อกบแถมหมากที่ไม้ก็ได้
โอ้โหซื้อกบแถมหมักดิมใหม่แล้ววะ คักคักคัก
กบเลี้ยงปลา
โอ้ย บักเขียบสมพัก สมพักเสียนไม่ใช่เขียนเรามัก เอามักไผมักมันพี่น้อง ของอยู่ของกินแบบบ้านๆเออเมื่อนี้ก็เริ่มสวยแล้ว คนก็เริ่มบาง อืม ผู้มักหางมักหู เออมาเอาแล้ววะ <laughs> ผู้ได้มัก <laughs> เป็นหางเป็นหู เออมาเด้อมาเด้อแล้ววะ ปิ้งไก่เราคือเก่าคือเดิมแล้วครับ
เอาไก่ย่างนะจ๊ะ
เออ ไก่ย่าง
เออมันกุดสมบูรณ์
ขายดิบขายดีแล้ววะขายสุกขายดีแล้ววะ <laughs> เออ เอา เอาเราขายถือครับพี่น้อง เรามาประจำ
ขายบ่แพงค่ะสิบบาท
เฮ้ยคุณ ทางพุ่นเป็นทั่วเป็นแตง พุ่นเป็นทั่วเป็นแตง กองเอหลีกองอาญะ
น้องเมืองน้องเมือง
อืม ลองเบิ่งแล้ววะ เออหมักเข่ง หมักเข่งก็มี
ป้าได้หยัง
หลายจ้ะแต่บัดนี้หยัง
เป็นพวกถุงพลาสติกพลาสติกผู้ใด จะมาซื้อไปใส่ไปสอย อ่า ปิ้งไก่ไก่ปิ้ง ปิ้งไก่ไก่ย่าง อ่ะ มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้อง ปลา ปลาบูหน่อยปลาบูใหญ่ เอ้ย นี่ปลาหน่อยแล้วก็บังไว้อย่างดี อืม โอ้ยเห็ดเผิง เห็ดเผิงก็ยังมีอยู่เด้อครับ น่าจะเป็นเห็ดเผิงท่าม <laughs> โอ้ยผักบุ้งหมักหอย หมักถั่ว เออ เอา นี่ยัง
ขามครับมะขามหมูปลาครับ
อืมหมูป่า เท่าไหร่เศร้า โอ้กบเรา
สี่สิบสี่สิบในสามมันร้อยครับดึงได้ครับ
เอาอยู่เอาอยู่ เอา เอาอูปลาน่ะ อูปลา อูปลาคอหน่อยปลาเค็งหน่อยทั้งมีทั้งปลาเค็งทั้งปลาคอหน่อย มีแต่ปลาคอหน่อยแล้ววะเอ้า หาเงินก่อน
ซื้อยังไงนี่ซื้อบักขามบ่ครับ
โอ้ยอูปลา
โอ้ตัวนี้แล้วมันไปกินน้ำขามไปกินน้ำเด้อ
แนวมักแนวมัก
ตามใจหมอฮู
<laughs> สิบบาทแล้ววะโอ้ย กินสมบ่ไร <laughs> ไอ้เนี่ยแต่หวานเนาะ อืมเอาทางนี่เป็นพวก ขนมหวาน เป็นขนมหวาน เออ ของหมัก เล็กน้อยสิมักมักขนมแนวนี้ หน่วยอร่อยแหล่เขาเอิ้นขนมอีหยังแนวนี้
ตัวไหนสาคูใส่หนู
ได้แม่น่ะอร่อยแหล่นะเขาเอิ้นเขาเอิ้นอีหยัง
จ้าลูกชุบ
ลูกซุป ลูกซุปอืม อืม วัยรุ่นมัก ของแปลกๆ อ้าวทางนี้เป็นพวกเครื่องใช้ไม้สอย อู้มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ โอ้ เป็นพวกเครื่องมือช่าง เครื่องมือช่าง อืม
เอ๊ะหยอดจะหนีฮะนอนตรงนี้
<laughs> เออ มันก็ใส่น้ำมันตัวพอใส่ใส่น้ำมันดันได้ตัวนี้ มันใส่น้ำมันดันขึ้น แม่แรง อืม อืม
ใส่หลายปานใดล่ะน้ำมัน
ตัวนี้มีครับ
มันมีไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับแม่นมีเรียบร้อย
เออ เฮามีแต่ใส่อย่างเดียว
ครับ
<laughs> แม่แรงน้อย เป็นเครื่องมือใส่ครับ เป็นเครื่องใส่ เครื่องไอ้อุปกรณ์ก่อสร้าง อุปกรณ์การสร้างบ้านทำเรือนอิหยังก็ว่ากันไปครับพี่น้อง มีเบิดผู้สิ่งผู้อย่าง โอ้ อืม อืม มีทุกสิ่ง มีทุกอย่าง เครื่องเขาเอิ้นง่ายๆว่าเครื่องมือช่าง อื้อหือคักคักคักเอาแก้วมังกร แก้วมังกร กิโลละสิบบาท เอ้ย คักคักขายแบบถูกอีดี สินค้าราคาถูก สินค้าราคาถูกครับพี่น้อง นี่ครับ ขายดีเด้อครับ คนก็นิยมชมชอบ แล้วแต่ผู้มัก ผู้มักหน่วยน้อยก็เอาหน่วยน้อย ผู้มักหน่วยใหญ่ก็เอาหน่วยใหญ่
บางไงจะได้กินไหน
เออ แม่น เออ โอ้ยคัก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 สินค้าราคาถูกตลาดนัดบ้านกุดสมบูรณ์ อำเภอศรีเมืองใหม่ อืมทางนี้
ไปน้ำบาท
เขาเอิ้นข้าวหลามซื้อข้าวหลามบ่ขาดแล้วว่าเอ้าอ่ะเสียบได้แล้วว่ะ <laughs>
ตั้งอยู่บ่ค่ะสีขาวนี่
อืม
สี่สิบบาท อันนี้เก้าบาท
เออ
เก้าบาท
เออซื้อกินมันจะง่ายซ้ำสิได้เฮ็ดไปเฮ็ดกินซ้ำสิได้กิน
แม่นโอ้ช่องไหนอ้าย
ซ้ำสิไปตัดไม้ซ้ำสิมาเอาเข้าใส่อยู่นี่ช่องวันวิถีไทยลาว วันวิถีไทย
วิถีไทยลาว
วันวิถีไทยลาว
บ่เออเออ
อืมเออ
กดไปเนี่ยมันสิขึ้นมาเลยบ่
แม่น
วันวิถีไทยลาว
แม่นเฮาพิมพ์เข้าไปเฮากดเข้าไปมันสิขึ้นมาดอกเฮาก็เฮาจังไล่อ่านเบิ่งมันก็แปลว่าช่องที่ใกล้ๆเคียงกันคือวิถีไทยลาวยังที่ซื้อใกล้ๆเคียงกันมันสิขึ้นมาเฮาก็รูดหาเอานะเฮาก็รูดรูด
ตลาดตะลี่วิถีไทยลาวหา
แม่นส่วนมากจะขึ้นคู่กันกับตลาดตะลี่
ตัวนี้มันวันเนาะ
ตัวนี้มันวัน
มันเป็นวันเนาะ
แม่นแม่นนั่นแหละ
เออ
พิมพ์เข้าไปเบิ่งเจ้าของ
ไปเบิ่งอยู่
ไปเบิ่งเจ้าของ
ไปเบิ่งแต่บ่าวแม็กหั้นแหล้ว
เออ
เจ้าก็เบิ่งคือกันถ่ายข่อยโดนโดนในเด้อข่อย
ข้อย
เอ
สิเบิ่งเบิดมือก็ได้
อ
บ่แม่นข้อยวันเห็นเจ้าข้อยก็เบิ่งตลาดบ่าวแม็ก
อืม
ถ่ายข่อยโดนโดนเด้อ
หั้นนะ
แม่น
เบิดมือข่อยเบิ่งเจ้า
เราถ่ายข้อยอยู่
อืม
ก็ได้
อืม
เบิ่งเจ้าของแล้วบ่เบิ่งเราดอก
น่ะ เบิ่งวิธีเราเฮ็ด
เบิ่งเจ้าของตัวเนาะสิไปเบิ่งผู้อื่น
อืม เบิ่งเจ้าของตัว อืม
นี่ตอนพา
พอพอได้ฮู้ว่าโอ้ย
ข่อยก็ว่า
เบิ่งเจ้าของก็น่าพอได้ว่าเนาะ
แช่แช่ให้ข่อยในที่ละข้าวหลามข่อยแซ่บเลยนี่เฮ็ดเองเผาเองอบเองขายเอง
อืม อืม
แน่
นั่น
ยังแต่ว่าได้กินเอง
เออ
เงินให้เงินนี่ให้ลอตเตอรี่ใส่
เออ
ให้เจ้าของลอตเตอรี่ใส่
อืม นี่ครับ เราว่าเราเฮ็ดเอง ขายเองแล้ววะ
ขายเองเฮ็ดเอง
อืมเฮ็ดเองขายเองอืม
เอง
เฮ็ดเองหมดกูอย่างเงินก็เอาเอง
เงินก็เองแต่ว่าเอาให้ลอตเตอรี่ใส่
เออลอตเตอรี่ใส่แล้ววะ
ให้รางวัลที่หนึ่งใส่
อืม
ขาย
นี่ครับก็เห็นเรามาขายประจำอยู่ด้วยครับตามที่ผมมาเรามาขายมาขายทุกวันอาทิตย์
อยู่ศรีเมืองใหม่ก็ขายเด้อวันจันทร์
อื ม ในตลาดศรีเมืองใหม่เห็นบ่
แม่นบ่อยู่ในตลาดนัดมื้ออื่นนี่
ตตลาดนัด
เออ
อ๋อ ตลาดนัดสวยบ่เป็นตลาดนัดเช้า
ตลาดนัดเช้าอยู่ศรีเมืองใหม่
ซอย ซื้อซอยในที่หลักกำลังใจ
ซื้อซอยที่เราว่า
หลังไปรษณีย์
เอาที่เราเอาบังหนึ่งบังละเศร้าเด้อ
เอาบังละเศร้า
เอาเงินเศร้าให้เราแน่เอาเงินบังละเศร้าให้เราแน่
เพราะ อืม เอาบังละเศร้า
ละเศร้า
เอาให้เราอิ่มเลยเด้อ
ซอยแน่แล้ววะเอา
เราอุดหนุนเศร้าบาท
อืม อืม
เราสิเบิ่งส่องเราอยู่
อืม
บุญขอบคุณหลายๆเด้อซื้อข้าวหลามซอย
เออ จักหน่อยก็ดังดอก
มีทั้ง บังน้อยบังใหญ่เนาะเฮ็ด
บ่แล้วเฮ็ดหลายรุ่นหลายราคาเด้
แต่ว่าก็คนก็ซื้อกินดีอยู่เนาะล่ะเนาะ
โอ้ยซื้อเบิดทุกเสาอยู่เด้
อืมคนก็ซื้อกินดีอยู่ตามที่ไกลไปไกลมา
น้อยก็เลาะบาทเอาแน่
อืม
เหลือเล็กเหลือน้อย
เด้อค่ะนี่เด้อนี่นี่เด้อค่ะนี่ข้าวหลามแซ่บข้าวหลามของ
ครับครับ เอาใส่ถุงให้แน่ครับ
ดึงให้แล้วค่ะ
เออ
ได้บังไงแต่บัดนี้
เออเราให้บัก
มาแล้วมือได้นี่
อืม
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
ให้ล้างให้ล้างให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องไปเบิ่งเจ้าของเด้อล่ะ <laughs> ผักกะยามัดเขาได้เกาะ
จ้า
มัดละสิบเอาสองมัด เอาผักกะยาไป
ผักบุ้งน้ำไข่นี่เด้อ
ไปฝากยายก่อน
ชุดนาก็บ่จะใกล้นาบ้าน
เออ เป็นจังได๋ก็คือได้มาขายประจำปลูกไว้หรือจังได๋ก็ปลูกไว้
มันมีอดอน
อืมเราปลูกไว้เด้อครับ ผักกะยานี่เราปลูกไว้จำพ่อเห็นเรามาขายประจำเรามีประจำอืม
คนนั่งปอกอยู่ไม่ใช่อัน
จะมีอหย่างแน่
นี่บักเทศกับผักบุ้ง
อีหยังของไผคะซั่นนี่
ของข่อยนั่นด่ะ
ก็เอาต้นนี้ติ
เออ
เท่าใดล่ะนี่
มือบายบักพริกซะมาเผ็ดวะ
เท่าใดนี่
ตัวนี้สิบตัวนี้ก็สิบเป็นเช้า
เอาเอาลงทุนเศร้าเอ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 า
ขอบคุณค่ะ อ้าว
ลงทุนเศร้า
อ่าเฮ็ดไปแล้ววันนี้ เขาตำมาขึ้นนี่เด้อนี่ตำใหม่ๆอยู่
อืมตำใหม่ๆแล้ววะ
ตำใหม่ๆ
ตำใหม่ๆ
เออ
พริกป่น
หอมดี
นี่พริกป่นเขาก็ขั่วผู้ใดมักลาบบ่ต้องไปขั่วไปป่นเนี่ยมันยาก อืมเอา เดี๋ยวพาเป็น
เอาอะไรน้ำบ่นั่นนั่นถือกล้องนั่น
พามา เดี๋ยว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 เออ ไอ เอา กลับมาเทื่อนี่เกือบเบิดเนาะ ซื้อกบแถมมักลิมใหม่แล้ววะ
แถมบักดีไหมแถมมีดี
เออเอาผู้ใดซื้ออย่าลืมเอาเด้อของแถมเพิ่นน่ะ <laughs> อืม
โอ้โหโอ้โหก็นอน
อืม
นอนเดี๋ยวคุบเด้อเนาะ
อืมกบเรามีตัวใหญ่
ตัวตัวพอดีพอดีบ่ใหญ่แห้งบ่น้อยแห้ง
ๆบ่น้อยบ่ใหญ่ อุ้ย บักทั่วทุบักทั่วหน่วยปลายเรา อืม
ยังอีกตัวหนึ่งยังได้บักหลายหนึ่ง
กบเรากบเราเป็นกบเลี้ยง
หัวคือบ่มี โอ้นี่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 ยังพอดี
อืม
อยู่หลอกถุงสม
อืม
คือบ่เห็น อ้าวอ้าวอ้าวหายเบิดเด้ออ้าว
อืม เอา เราเฮ็ดเป็นถุงไว้ เฮ็ดเป็นถุงน่ะถุงถุงละเท่าใดก่อน
ห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบบาท
เออ
ถุงละห้าสิบบาท
จะเอาบ่ แถมบักดิใหม่เด้อ
บ่บ่เอากบก็จะเอาบักดิมไม้
เออเอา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 
<laughs>
เขาจะไปให้ข้าเจ้าอันนี้ไปโรงอันนี้ อ่ะ
นั่น เราแถมให้ดีบ่แถมหน่อยก็แถมหลายแล้วว่ะ
แม่น
เออ
ข้าเจ้าได้รับก็ซื้อเป็นหน่วย
เออ เอาเอา
เออ
เอาหน่วยหนึ่ง
ไปกินประทุบนาเจ้าก็สิถือมาพะที่ว่าเอามาบ่
จักสิกินบ่กินดอกซื้อไปก็ให้ไปฝากผู้เฒ่าไปจังซั่นล่ะเฮ็ดจังได๋ล่ะ
เออกับม้วนนี่เขาก็เสียไปให้ข้าเจ้าไปโรงคันบ่ได้ขายก็เสียไป ให้ข้าเจ้าไปสังฆทาน
อืมอันนั้นเงินนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องเสือกว่ามื้อนี้
มันน่าดอนใหญ่ค่ะว่าท่าน
ฮะวันหน้าร้อนไง
มันน่าดอนใหญ่
บ่หน้าดอนใหญ่อยู่ทางในบ่หน้าดอนใหญ่
เด้
มันน่าดอนใหญ่
หัวย่างนะบัว
ซื้ออีหยังล่ะซอยเราประทานนี่
เอาหยังเนาะบาทนี่เพื่อนน่ะบ่ให้กายคือปลาหน่อยวายเนี่ย
เอา
คู่แล้วเนาะหน่อยเอาเนาะปลาหน่อย
ขายจังได๋นั่นต้นจังได๋นั่นนั่น
สิบบาทจ้า
สิบบาท
จ้า
เอา
จ้า
เอาลงทุนเช้าก็พอ
เออโอ้ยเท่าไรบาทกันตุละเศร้าละเศร้าโอ้ยขอบคุณมากๆเด้อพ่อเด้อ
อืม อืม โอ้ยมันกินบ่ทันออกไปขนาดไปคู่มื้อนี่บ่มีหนหม้องไว้ <laughs>
ก็ว่ามันเจ้าว่าอยู่อัน นี่หยังก็
อยู่ไส
อยู่วอนหัวฝ่าย
บ่อนไฟก็ทายคือกันก็ทายประจำแม่น
เพราะว่าเห็นนะเคลียร์ไปเคลียร์ไปก็ไปเห็นน่ะ
อืม <laughs> ทายคือกันล่ะ เอ้ามาประทานนี่เหลืออันหนึ่งเขารอ เบิดล่ะอ้าวเบิดแล้วประทานนี่ ผักกะหญ้า มายามใดก็บ่ยั่งดอก
เอาไปซะสิบบาทสองอัน
อื
เอาขายมาหาถิ่มเท่านั้น
ม เอ อ มันกรอบเนาะมันอ่อน เอาเอาเอา
เอา
เอา
เดี๋ยวคือรอสวยเดี๋ยวขายจนเบิดละ
โอ้ยเฮ็ดจังได๋ล่ะมาสวย นาว
หนึ่งแถมหนึ่งคนเอ้าสิบบาท
เอาเอา เอาขอบคุณหลายๆ เราจัดให้แบบหนักเลย
ไอ้นี่ไม่หยังดี อ่อนขึ้น
เอามา
ก็จะกินปีหนึงพอได้
เอา
ครับ
เอาริมไม้
ห้วยเป็นยาเด้อนี่ นี่ก็ลาบบางนะมันห้วยไป
แม่น
เจ้าบาทบาง